ตำนานได้กล่าวไว้ว่ามีนักดาบซามูไรคู่หนึ่งถ้าสู้กันแล้วจะทำให้โลกนั้นล่มสลาย
ตำนานอะไรฟะ
เจ้าฆ่าพ่อข้าข้าจะฆ่าพ่อเจ้า
ไปดีกว่าคนบ้าตีกัน
ข้าฆ่าพ่อเจ้าเพราะเจ้าฆ่าพ่อข้าพ่อข้าจะฆ่าพ่อเจ้าและพ่อเจ้าจะฆ่าพ่อข้าพอพ่อเจ้ามาฆ่าพ่อข้าพ่อข้าก็จะฆ่าพ่อเจ้าแต่เจ้าไม่ให้พ่อข้าฆ่าข้าเลยจะฆ่าพ่อเจ้าข้าไม่ให้เจ้าฆ่าพ่อข้าแต่พ่อข้ากับข้าจะฆ่าเจ้าแล้วพ่อข้าไม่ยอมให้เจ้าฆ่าเจ้ากับพ่อเจ้าก็ต้องถูกฆ่าข้าก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใครใดๆที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่อง protae นะฮะเอ้ยเปิดคลิปมาก็เครียดแล้วนะครับผมเล่นอะไรของผมครับเนี่ยในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาอัดคลิปกันตอนเช้านะปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เจอผมช่วงประมาณตีสี่ตีห้าใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยเรามาอัดคลิปในตอนเช้าในวันที่อากาศสดใสมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมคือเมื่อเช้าเนี่ยผมเดินออกไปซื้อของกินเนี่ยครับก็ ตัวแทบจะไหม้กันเลยทีเดียวเนี่ยครับมาครับคุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพลังของผมเนี่ยมันน้อยลงเนี่ยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน ไอ ดี ของคุณสำลีนะครับผมหรือว่า ไอ ดี ของน้องผมนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะเอา ไอ ดี ของน้องผมเนี่ยครับมาแอบปั้นตัว Mosquito Girl นะครับหรือว่ายุงลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหน้าต่างนั่นมันแมงมุมลายโอเคแต่ก่อนที่จะไปปั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะกดไปดูที่อันดับกันก่อนนะคุณผู้ชมกดเข้าไปเลยมาอัปเดต ไอ ดี ของผมกันดีกว่านะคุณผู้ชม ไอ ดี ของผมตอนนี้พลังก็เกือบสองล้านแล้วนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นหกพัน นะคุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สิบนะครับอันนี้เป็น ไอ ดี ของผมเองเนี่ยครับนี่ตัวละครก็ตามนี้เลยนะคุณผู้ชมมาดูของน้องผมกันบ้างดีกว่านะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะครับอันดับที่สี่สิบเอ็ดนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้แอบเข้า ไอ ดี ของน้องผมนะเพื่อที่จะมาทำไอเทมรับเฉพาะหรือว่าอาวุธกรงเล็บ Mosquito Girl ให้เป็นสามดาวนะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่าว่า
Okay.
Mosquito Girl ที่น้องผมอัพเนี่ยมันอัพอะไรไปบ้างนะคุณผู้ชมตรงทะลวงตอนนี้เนี่ยครับจะอยู่ที่กรอบทองหนึ่งจุดนะคุณผู้ชมกำลังจะขึ้นกรอบทองสองจุดได้นะครับต้องใช้อีกประมาณสองร้อยกว่ากว่านะครับดูตรงที่ skill นะครับคุณผู้ชม limit ปลดไปถึงสิบสามนะครับแล้วก็อัพ skill ทุกอย่างนะครับไปถึงเจ็ดสิบเอ็ดมีอันนี้ที่เป็นเจ็ดสิบอย่างเดียวนะครับไปดูตรงปลดขีดกันดีกว่าเนี่ยคือน้องผมมาคืออัพอีกนิดเดียวจะเป็นหกดาวแล้วนะคุณผู้ชมขาดเศษอีกแค่ยี่สิบห้านะครับก็จะสามารถขึ้น Mosquito Girl หกดาวได้แล้วนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามารีวิว Mosquito Girl เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามารีวิว Mosquito เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามารีวิว Mosquito Girl เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามารีวิว Mosquito Girl นะครับเป็นระดับ ห้าจุดเก้า ดาวแล้วกันเกือบจะหกดาวนะครับคุณผู้ชมเป็น ห้าจุดเก้า ดาวนะครับเพราะว่ามันขาดอีกแค่นิดเดียว <laughs> ขาดอีกแค่นิดเดียวเองคุณผู้ชมจะขึ้นหกดาวได้แล้วนะครับซึ่งช่วงนี้มันไม่มีคลิปจะลงไงจริงๆผมกะจะรอให้มันถึงหกดาวก่อนนะคุณผู้ชมแล้วค่อยเอามารีวิวทีเดียวนะครับแต่ว่าไม่ทันแล้วนะครับเอาเป็นว่าปั้นได้แค่ไหนก็แค่นั้นไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมทักษะตอนนี้ก็อัพไปแค่นี้เองนะคุณผู้ชมทักษะนี่ยังอัพไม่เยอะเลยนะครับไอ้ตรงนี้ที่มันสั่นกระดิกกระดิกเนี่ยแปลว่าเราสามารถปลดได้แล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมจะยังไม่ปลดนะเพราะผมจะต้องเอาการ์ดดาวเนี่ยนะครับมาทำอาวุธของ Mosquito Girl นะครับโอเคตอนนี้เนี่ย ไอ ดี น้องผมเนี่ยขาดเศษอยู่นิดหน่อยนะคุณผู้ชมอ๋อน้องผมได้สุ่มครบไปเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้ไม่ขาดเศษแล้วนะครับผมก็ขอแลกไปเลยแล้วกันนะครับเราต้องแลกเศษเนี่ยนะครับห้าสิบเศษนะหรือว่าใช้ใบเหลืองๆเนี่ยสามร้อยนะคุณผู้ชมกดแลกไปโลดแบบนี้เลยนะครับมาครับ Mosquito Girl Mosquito Girl Mosquito Girl โอ้ยชื่อเรียกยากเหลือเกินโอเคเราได้แลกมาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมแล้วคือก่อนหน้านี้ผมลืมให้ดูคุณสมบัติใช่ไหมที่น้องผมอัพมาว่าคุณสมบัติของ Mosquito Girl เท่าไหร่นะครับกดไปดูที่คุณสมบัตินะครับคุณผู้ชมพลังโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าหมื่น มื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เอช พี นะครับจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน นะคุณผู้ชม แล้วเรามาดู skill ของเจ้าสาวยุงลายตัวนี้กันดีกว่านะครับคุณผู้ชม skill แรกนะครับกรงเล็บกระหน่ำหรือว่าการโจมตีทั่วไปนะคุณผู้ชมโจมตีต่อเนื่องสองครั้งนะครับต่อเป้าหมายเดี่ยวสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skill ulti นะครับหรือว่ารังสรรค์ยุงข้างเหรอเฮ้ยเท่ว่ะโจมตีต่อเนื่องสามครั้งต่อศัตรูนะครับรัศมีไม้กางแขนสร้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีแล้วการโจมตีครั้งล่าสุดนะครับจะดูดซับ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ มารักษาให้กับตัวเองนะฮะคุณผู้ชมมาดูที่ skill สุดท้ายนะครับ skill passive นะครับยอดครอบงำยุงนะครับเป็นเหมือนราชินียุงไงครอบงำยุงนะครับคุณผู้ชม skill นี้นะครับทุกครั้งที่เคลื่อนไหวนะครับจะรักษาเพื่อนในทีมที่มีเปอร์เซ็นต์ค่า เอช พี น้อยที่สุดสองรายนะครับจำนวนการรักษาจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตัวเจ้าสาวยุงลายตัวนี้นะครับก็ยังมี core หลักด้วยนะครับคุณผู้ชมชื่อว่าพลังโลหิตนะครับผมเอฟเฟกต์ขั้นต้นนะครับแต่ละรอบจะได้รับพลังงานหนึ่งจุดใช่ไหมแล้วเมื่อเริ่มรอบที่สามเนี่ยจะได้รับพลังงานอีกห้าจุดนะครับคุณผู้ชมและเอฟเฟกต์ขั้นสูงนะครับเมื่อเริ่มรอบที่สามเนี่ยจะนำตัวละครที่ตายไปแล้วเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยกลับมาต่อสู้ด้วยค่า เอช พี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเปิดการชุบชีวิตเพื่อนนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าชุบชีวิตมาใน เอช พี แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า skill มันเล่นได้เลยนะครับเป็นทีมสายยื้อสายอึดอะไรพวกนี้นะคุณผู้ชมการจัดทีมของน้องผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนี่แบบนี้เลยนะครับทีม พี วี พี นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการ พี วี พี กันเลยก่อนที่เราจะอัพเนี่ยว่ามันโหดขนาดไหนนะครับอันนี้คือเรายังไม่อัพนะเป็นสองดาวอยู่นี่ครับอาวุธโอเคตอนนี้เราก็ได้หาคู่ต่อสู้ที่คิดว่าน่าจะเหมาะแล้วนะครับพลังต่างกันไม่มากนะครับกดท้าดวลไปโลดนะครับคุณผู้ชมกดขอกดคูณสองแล้วกันนะคุณผู้ชมไปครับมาถึงจักรพรรดิเด็กครับผม ulti ไปแล้วติด stun ไหมครับตัวบนและจักรพรรดิเด็กเขา ulti คืนมาครับคุณผู้ชมมาดูว่าติด stun หรือเปล่าจับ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 โอ้ติด stun ด้วยนะครับแทงท็อปมาสเตอร์ติด stun แล้ว golden ball ยิงไปจังหวะนี้หนังสติ๊กหน้าตาแตกครับโดนไปค่อนข้างเจ็บเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยวมาดูครับโอ้โหอะตอมิกปาดไปจังหวะนี้ล้านสี่เลยเหรอเฮ้ยแรงจังวะ โอ้ดูมอสกิโต้โกครับจังหวะนี้สามแสนนะครับแล้วเมื่อกี้ฮิวไปแล้วก็ฮิวเพื่อนร่วมทีมอีกนะคุณผู้ชมมันจะฮิวตัวเองแล้วก็ฮิวเพื่อนร่วมทีมที่มี เอช พี น้อยสุดสองตัวนะคุณผู้ชมแบบเมื่อกี้เลยนะครับมันจึงเหมาะสมกับเป็นทีมสายยื้อนะเพราะว่ามันมีฮิวนะครับคุณผู้ชมยิงหน้าตาแตกไปโอเคเรียบร้อยก็ชนะมาได้นะครับคุณผู้ชมเห็นการฮิวสุดยอดโหดของมันเมื่อกี้ไหมอันนี้ขนาดยังไม่อัพเป็นสามดาวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำสามดาวอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับนี่ครับคุณผู้ชมกดไปที่กรงเล็บ Mosquito Girl เราจะเพิ่มกรงเล็บให้กับมันนะครับกดผสานผสานไปเลยนะครับจังหวะนี้ผสานมาแล้วนะคุณผู้ชมการอัพเนี่ยต้องใช้การ์ดดาวถึงสี่ไปนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เตรียมเรียบร้อยไว้แล้วนะครับวัตถุดิบนะครับคุณผู้ชมเราจะกดอัพกันเลยไป
Okay.
พลังของ Mosquito Girl เนี่ยเพิ่มมาทั้งหมด ห้าพัน นะครับคุณผู้ชม พลังโจมตีเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้ว skill ulti เนี่ยก็พัฒนาด้วยนะคุณผู้ชม มาครับเรามาดู skill ulti ที่เปลี่ยนไปกันนะครับคุณผู้ชม โจมตีต่อเนื่อง สาม ครั้งต่อศัตรูเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม แล้วก็สร้าง damage เท่าเดิมนะครับ แล้วก็การโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยจะดูดซับ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ มารักษาให้กับตัวเอง อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชม แต่ว่าที่มันเพิ่มมานะครับ อีกทั้งการโจมตีช่วงที่หนึ่งกับช่วงที่สองจะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะดูดซับ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อทำการรักษานะครับคุณผู้ชม เห็นไหมว่า Mosquito Girl เนี่ยจะตีสามครั้งใช่ไหมมันจะดูดซับเลือดเนี่ยในการโจมตีครั้งที่สามแต่ว่าเมื่อเราอัพอุปกรณ์สามดาวเนี่ยมันจะดูดเลือดทั้งครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามเลยคือมันจะดูดเลือดแรงมากๆนะครับคุณผู้ชมมันจะกลายเป็นตัวที่ยืนแล้วอึดขึ้นมากๆเมื่อเราอัพอุปกรณ์ขั้นที่สามของเจ้ายุงตัวนี้นะครับมาดูคุณสมบัติที่เพิ่มมานะครับคุณผู้ชมพลังโจมตีเพิ่มมาประมาณเกือบเกือบ สามพัน นะครับและเลือดเลือดเหมือนไม่เพิ่มนะเพราะเพิ่มพลังโจมตีอย่างเดียว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเราอัพอาวุธไงผมลืมให้ดูอุปกรณ์นะครับคุณผู้ชมอุปกรณ์ของเจ้ายุงตัวนี้เนี่ยที่น้องผมใส่เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมจะเน้นโจมตีความเร็ว ล้วนๆเลยเห็นไหมโจมตีความเร็วโจมตีความเร็วโจมตีความเร็วและอันนี้เนี่ยเป็นทีเด็ดเลยนะครับโจมตีโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมซึ่ง ไอ ดี ผมเนี่ยยังไม่มีไอเทมเทพๆแบบนี้เลยนะครับมาครับคุณผู้ชมเราจะไปลองกับคนเดิมนะครับเพื่อที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นความแตกต่างของ damage แล้วก็ความแรงในการ heal ที่เพิ่มขึ้นมานะครับกดสู้ไปเลยไปครับเด็กผม stun ไปเหมือนเดิมโอ้รอบนี้ไม่ติด stun นะคุณผู้ชมแล้วก็ติดแต่ว่าติดบทขยี้ไปสองตัวนะครับแล้วเด็กเขา stun กลับมาครับยังไงจังหวะนี้ทีมผมบอกว่ารับได้สบายๆนะครับและไม่ติด stun ด้วย Golden Ball ยิงไปจังหวะนี้สี่แสนแล้วระเบิดอีกตุ้มสามแสนครับคุณผู้ชม ล้านหกโอ้โหโกงเกินอะตอมิก มาครับยุงจังหวะนี้ skill ไปสี่แสนแล้วฮิวโอ้โหฮิวโคตรแรงคุณผู้ชมฮิวจนเลือดเต็มเลยนะครับคือมันฮิวแรงเกินดูดิ มันชนะแบบง่ายขึ้นนะคุณผู้ชมแค่เราอัพยุงเพียงนิดเดียวเองเนี่ยครับไม่นิดหรอกอุปกรณ์สามดาวมันก็ทำยากอยู่นะจะให้มันโกงกว่านี้เนี่ยเราจะจัดทีมแบบมั่วๆให้กับทีมของน้องผมแล้วกันจะไม่ให้มีตัว damage เลยนะครับเอาเป็นทีมเน้นยื้อเน้นยื้อเออเน้นยื้อเน้นยื้อนะครับโอเคเราเอาตัว damage ออกไปทั้งสองตัวเลยนะครับคุณผู้ชมมาครับผมรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเป็นเล่นมือเองนะคุณผู้ชมเพื่อจะได้เห็นความฮิวของมันสุดโกงนะครับคุณผู้ชมเราจะขอ stun ตัวนี้ครับไม่รู้จะ stun ติดหรือเปล่าโอเค stun ติดนะครับเพื่อการที่เขาจะทำ damage นะครับผมมาให้เขาตีมาก็ให้เขาตีมาแล้วเดี๋ยวผมจะตีไปมาดูยุงอ้าวโอ้โหแล้วเมื่อกี้จักรพรรดิเด็ก skill คือไม่ติดคีเลยเหรอไม่ได้คอคุณผู้ชมไม่เป็นไรครับมากดเล่นมือไปเฉยๆนี่แหละนะครับ รอบนี้เนี่ยผมได้เอาตัว damage ออกไปหมดแล้วนะคุณผู้ชมไม่มีตัว damage เลยนะครับ skill ไปตุ้ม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  อ๋อโดนเขา skill กลับมาครับ Mosquito Girl ยังไม่ตายครับยังคงหายใจอยู่นะตรงนี้ตีเขาคืนไปครับโอ้โดนสะท้อนเกือบตายแล้วเขาต่อยมาตายไปครับคุณผู้ชม <laughs> แล้วโดนหน้ากากหวานต่อยไหมครับแต่ว่ายุงของผมยังยืนอยู่ตรงนี้ครับยังไม่ตายนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูครับว่ายุงจะฮิวเท่าไหร่นะครับรอบนี้มาให้เด็กเขา stun มาครับคุณผู้ชมมาก็ stun มาโอเคมาดูนะครับการฮิวสุดโกงของยุงนะครับจังหวะนี้นะครับคุณผู้ชมดูเลือด Mosquito Girl เนี่ยเกือบหมดแล้วนะและเลือดของเพื่อนอีกสองตัวก็ปิ่มๆแล้วเหมือนกันกดใช้ skill ไป ปื๊บโอ้โหเลือดเด้งโอ้โห <laughs> ผมไม่คิดว่ามันจะโกงขนาดนี้คือเลือด Mosquito Girl เนี่ยสามแสนแปดเด้งมาเกือบเต็มนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเลือดของเพื่อนเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะว่าจะเด้งไม่เยอะมากนะครับเพราะว่า skill ที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือมันจะดูดเลือดให้ตัวเองเนี่ยแรงขึ้นนะครับคุณผู้ชมโอเคก็แพ้ไปไม่เป็นไรเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ตัว damage มาเลยตอนนี้นะครับเป็นไงคุณผู้ชมก็ได้เห็นไปแล้วใช่ไหมว่ามันฮิวโคตรโกงนะครับเหมาะกับทีมเน้นยื้อเน้นอะไรแบบนี้แบบสุดๆเลยนะผมว่าถ้าเล่นทีมเน้นยื้อเน้นสะท้อนเนี่ยมันจะโกงมากๆถ้าเราใส่ไอ้เจ้ายุงเจ้าสาวตัวนี้ไปนะครับทำให้ทีมเราเนี่ยอึดขึ้นมากๆเลยนะโดยเฉพาะตัวมันเองนะครับโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมกับคลิปนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับตัว Mosquito Girl ห้าจุดเก้า ดาวกับอาวุธประจำตัวสามดาวนะครับคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีแล้วกันนะครับส่วนวันนี้เนี่ยผม protae คงต้องลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้จากใจจริงจุ๊บจุ๊บ